เกิดเหตุคนร้ายบุกไปยิงหนุ่มเมียนมา ซึ่งกำลังนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยจะรอผ่าตัดอยู่แท้ๆ
ครับ
เสียชีวิตเลยนะคะ เบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุอาจจะเป็นเพื่อนของผู้ตายที่ผู้ตายเนี่ยไปยืมเงินมา เป็นเรื่องหนี้สินหรือเปล่านะคะ
ครับ
อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานก่อน ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งล่าตัวผู้ก่อเหตุค่ะ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานและตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นค่ะไปตรวจสอบภายในอาคารห้องพักผู้ป่วยศัลยกรรมชาย ชั้น 5 โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะคะ หลังรับแจ้งเหตุผู้ป่วยคือนายจ่อสวาอ่อง อายุ 29 ปี เป็นชาวเมียนมา ถูกยิงเสียชีวิตคาเตียงผู้ป่วยภายในโรงพยาบาลเลยค่ะ โดยคนร้ายอาศัยจังหวะชุลมุนหลบหนีไปทางด้านหน้าของโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่เร่งกระจายกำลังออกติดตามตัวเป็นการด่วนนะคะโดยผู้ตายมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายน ด้วยอาการพบก้อนเนื้อที่ด้านหลัง มีแฟนสาวชาวไทยช่วยดูแล ระหว่างนอนรอผ่าตัด ซึ่งจริงๆเนี่ยจะต้องมีการผ่าตัดกันวันนี้ช่วงสายๆ
ครับ
ปรากฏว่ามาถูกยิงซะก่อนเมื่อคืนนี้ค่ะ แฟนสาวของผู้ตายบอกว่าตัวเองกับผู้ตายรู้จักกันมาประมาณ 4 ปีแล้ว อาศัยอยู่ในห้องเช่าด้วยกัน ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะคะ
แล้ววันนี้
ก่อนหน้านี้ผู้ตายไปยืมเงินจากคนรู้จัก
ฉันเข้างาน 2 ทุ่ม ฉันเลยเฮ็ดงานนี่ประมาณ
12,000 บาทซึ่งเป็นคนในโรงงานเดียวกันแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นชนวนเหตุของการฆาตกรรมในครั้งนี้หรือไม่ค่ะ
3 ทุ่มกว่า 4 ทุ่มฉันเลยทักไปว่า สลิปเหรอนอนตีบ่ก็เลยว่าที่ฉันชั่วเนี่ยคือเรามีหนี้สินกับพม่าเนี่ยกับ บอกง่ายๆว่าเราเนี่ยเอาบัตร ATM ไปจำนำเพิ่นแต่ว่าเราบอกฉันว่าเราเป็นหนี้12,000แต่ฉันบ่รู้ว่าเราจ่ายเพิ่นบ่ มันเป็นสิไหมคะพี่คือพวกฉันใส่เงินคนละกระเป๋า
ทีนี้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นบอกว่าคนร้ายก็ทำทีเป็นมาเยี่ยมผู้ตายเนี่ยค่ะเพราะว่ามีการถามจากพยาบาลด้วยนะ
ครับ
ว่าผู้ตายเนี่ยอยู่เตียงไหนจากนั้นเดินอ้อมไปทางด้านหลัง แล้วเปิดประตูจากทางด้านหลังเข้ามาแล้วยิงผู้ตายทันทีนะคะ ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งล่าตัวผู้ก่อเหตุอยู่ค่ะ
ทีนี้จากการสืบสวนของตำรวจครับพบเบาะแสของผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าจะเป็นมือปืนนะฮะ เป็นชายชาวไทยตัดผมสกินเฮดสวมหน้ากากอนามัยขับรถฟอร์ดสีดำ4ประตูหมายเลขทะเบียนไม่ชัดนี่ฮะนี่คือชายผู้ต้องสงสัยนะครับขับมาจอดที่หน้าโรงพยาบาลแล้วเดินเข้ามาในโรงพยาบาลตอน 4:24 น.เห็นไหมฮะชายคนนี้ วงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนนะครับเป็นชายสวมเสื้อยืดคอกลมสีฟ้ากางเกงขายาวสีดำสะพายกระเป๋าข้างสีดำอย่างนี้แล้วก็สวมรองเท้าผ้าใบสีดำเดินมาที่ห้องที่ผู้ตายนอนรอผ่าตัดอยู่ พอมาเจอกับพยาบาลก็บอกพยาบาลว่ามาเยี่ยมญาติก่อนบุกไปยิงแล้วก็กลับออกมา ปรากฏหลังจากนั้นพยาบาลคนเดิมมาถามว่าเยี่ยมญาติเสร็จแล้วเหรอชายคนนี้ตอบพยาบาลว่าเขายังไม่ตื่น ก่อนจะขับรถหลบหนีไปนะฮะ ทีนี้เราต้องขออนุญาตเบลอหน้าไว้ก่อนนะเพราะว่าเป็นผู้ต้องสงสัยนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับจากการสืบสวนยังพบว่าผู้ตายเนี่ย เป็นนายทุนปล่อยเงินกู้ให้กับเพื่อนชาวเมียนมาด้วยกันตำรวจก็เลยยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับคาดว่าน่าจะติดตามมือปืนรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายได้ไม่ช้านะฮะ
ขณะที่ทีมข่าวของเราสอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เลยนะคะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองเฝ้าไข้สามีซึ่งอยู่ไม่ห่างจากเตียงของผู้ตายก่อนเกิดเหตุยังเห็นผู้ตายนอนเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วคนร้ายเนี่ยอยู่ๆก็เข้ามาในห้องผู้ป่วยเดินไปริมระเบียงแล้ววกกลับมาที่เตียงคนไข้จากนั้นชักปืนยิงเลยค่ะประเด็นอยู่ตรงที่ว่าพยานเนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายที่มาก่อเหตุเนี่ยเขาคุ้นหน้า เพราะเคยเห็นผู้ก่อเหตุมาเยี่ยมคนตายอยู่บ่อยๆด้วยซ้ำคล้ายกับว่ามาดูลาดเลาก่อนจะก่อเหตุด้วยค่ะ
ก่อนเพิ่นสิเข้าห้องนะคะก่อนเพิ่นสิเข้าไปเยี่ยมเพิ่นถามพยาบาลอยู่สั่นพยาบาลว่า แต่ว่าแกมาหลายรอบแล้วล่ะว่า แกก็สิมาเบิ่งลาดเลาไว้หลายรอบแล้วล่ะ
อ๋อ อ๋อเอื้อยคุ้นหน้าคุ้นตาเพิ่นแม่นบ่
แม่น
เพิ่นเคยมาเยี่ยมหลายรอบแล้วแม่นบ่เอื้อย
แม่นตกใจจ้ะ
เออ
ตกใจเพิ่งสิเรียนหนีซึ่งเดียวอ่อนคนป่วยเจ้าของ
อ๋อคือตอนนั้นหอบคนป่วยพร้อมหอบหยังพร้อมแม่นบ่
แม่นค่ะซึ่งเอาคนป่วยพร้อมซึ่งเจ้าของก็สิเรียนคือกันเพราะว่าหมอเพิ่นก็บอกว่าให้ญาติออกไป ข้างนอกก่อนสิแม่ค่ะ
อุกอาจมากนะฮะ
ใช่ค่ะคือปกติโรงพยาบาลนี่ต้องปลอดอาวุธต้องปลอดภัยแต่กลายเป็นว่ามาเกิดเหตุยิงกันเสียชีวิตกลางโรงพยาบาลเลยนะคะ
โอ้โห นะ เดี๋ยวตามตัวคนร้ายกันต่อนะครับนี่ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจจริงๆนะครับ
ค่ะ